แกมโบ แค่เดินก็เด็ดแล้ว
แกมโบ
ครับ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้เกมด้วยนะครับ สวัสดีครับพบกับผมนะฮะเกมทรงไทยนะครับ
สวัสดีครับผมโออาจารย์ครับ
วันนี้พบกับรายการแม่งเกมว่ะวันนี้เราจะมารีวิวรองเท้าเขาบอกว่าเป็นรองเท้าแตะซิ่งที่ถูกสุดในประเทศไทย และก็สัญชาติไทย เราจะมา unbox กันนะฮะ Gambol Joy the Way ว่าจะเป็นไงเขาบอกว่ารองเท้าแตะวิ่งตัวนี้ มาดูกันเลย นี่นะฮะ Gambol Joy the Way แต่ว่าแค่เดินก็เด็ดแล้ว สองร้อยยี่สิบห้า บาทนะฮะ แต่วันนี้เราซื้อได้ใน เพจนะฮะ Gambol รองเท้าแตะวิ่งแพง เก้าสิบเก้า บาท นี่โคตรเหมือน โคตรวิ่งโอ้โหดูวัสดุ มาดูกันเลยครับ โอ้โห โคตรทน โลโก้ก็มา Gambol แค่เดินก็เด็ดแล้ว เดี๋ยวเราไปวิ่งกัน เจอกัน
เราก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการทดลอง Gambol นะครับผม feel ความรู้สึกเป็นแบบ หนึบหนึบเท้าดีครับแต่ มันมีข้อเสียอยู่ตรงตรงนี้ครับมันทำมาแข็งเกินไปทำให้แบบว่ามัน เจ็บตรงที่ง่ามเท้าอะครับผมแต่ว่า feel วิ่งซิ่งวิ่งสนุกครับวิ่งสนุก รู้สึกว่า วิ่งไปแล้วแบบมันแบบเพลินๆนะครับมันเนื้อไหลไปเรื่อย
ครับเป็นไงกันบ้างนะครับ Gambol วันนี้ผมบอกเลยว่าของไทยของดีของถูกก็มีนะฮะยังไงฝากติดตามด้วยคลิปต่อไปจะเป็นอะไรฝากติดตามแม่งเกมหว่าด้วยไปก่อนนะครับแล้ววันนี้เจอกัน ครับเป็นไงกันบ้างครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งให้เกมตรงนี้เหมือนเดิมด้วยนะครับคุณจะไม่พลาดคลิปเด็ดๆจากผมเลยแล้วเจอกันแม่งเกมว่ะ